แอดอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม ASTRA Knights of Veda ครับ เป็นแนว Action RPG มุมมอง Side-scrolling ในธีมของ Dark Fantasy ครับ คล้ายๆกับแนว berserk เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นไงครับผม ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นระบบของ RPG ครับ ก็คือมีการอัปเกรดตัวละครเนาะต่อสู้ PVE แล้วก็ PVP ครับ มีระบบกิลด์ระบบลานประลอง ซึ่งเราสามารถดูจากมุมมองตรงนี้ได้เนาะก็คือจะมีข้อมูลต่างๆครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการเดินต่างๆเนี่ยเราสามารถเดินในเมืองได้เนาะแต่ว่าเราจะกดตรงนี้เลยก็ได้ครับ เพื่อ fast travel หรือว่าเดินไปที่ dungeon ต่างๆนะสมมติเราจะไปทาง quest นี้ครับผม แล้วก็กดเดินทางด่วนไปเลย จะ warp ไปเลย ถ้าเข้าดันหรือว่าหน้าดันก็จะไปอยู่ที่หน้าดันเลยครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะอยู่ที่หน้าดันเขาจะมีแนะนำเลเวลที่ควรผ่านนะแล้วก็ธาตุโอเค อันนี้ผมมาให้ดูครับ เดี๋ยวผมลองเล่นสักด่านให้ดูนะ เป็นระบบการต่อสู้ของเกมครับไปดูกันครับ ซึ่งก่อนเข้าเกมเนี่ย มันจะมีโหมดที่เรียกว่าโหมดร่วมมือเนาะ แล้วก็สามารถเชิญได้ครับ เป็นคนที่เคยเล่นกับเราแล้ว หรือจะเป็นเพื่อนของเราเนาะ หรือว่าจะเป็นสมาชิกของกิลด์ครับ แล้วก็ขาจรครับ ก็คือ 4 อย่างเนาะ แต่ว่าถ้าเราดู status หรือว่าเลเวลที่แนะนำเนี่ยอยู่ที่ 17 เราสามารถชนะได้ก็กดเล่นได้เลยครับคนเดียว ตัวเกมจะเป็นระบบแบบ auto ให้ด้วยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายระบบการต่อสู้พื้นฐานเนาะ ระบบการต่อสู้พื้นฐานเนี่ยจะมีการกด ซึ่งเราสามารถตั้งค่าปุ่มกดได้ตามที่สะดวกนะครับ ในหมวดของตั้งค่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งจะมีการเดินขึ้นลงซ้ายขวาเป็น side-scrolling จะมีการโจมตีปกติที่จะไม่เสีย stamina แล้วก็โจมตีโดยการกดกลิ้งจะเสีย stamina เห็นไหมครับ stamina คือหลอดสีฟ้าหลังล่างตัวละครนะหรือโจมตีรุนแรงก็คือกดโจมตีค้างครับ ส่วน skill อย่างอื่นก็จะมี skill E กับ Q ก็คือเป็นเหมือน skill buff ของตัวละครแล้วก็ skill โจมตีครับพูดง่ายตัวละครหนึ่งจะมี skill 2 skill โอเค เดี๋ยวขออนุญาต skip ครับ การต่อสู้กับ monster เนี่ย แล้วก็จะเป็นแบบ real time ครับ ก็คือถ้ามีพื้นที่การโจมตีเราก็ต้องหลบเนาะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุที่เราชนะทางได้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าโดนตีก็จะโดน เราต้องกดหลบก่อนที่จะโดนตีครับ ก็ทั่วๆไปเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครได้ครับ
Can't do it.
เวลาตัวละครจะ ulti ได้จะมีขึ้นบอกนะแล้วก็สามารถใช้โจมตีรุนแรงกดโจมตีค้าง ตัวนี้เขาแพ้แสงครับแล้วก็สามารถใช้ธาตุแสงโจมตีเนาะ มันก็จะค่อนข้างง่ายครับ เปลี่ยนใช้ ulti ได้แล้ว นะครับเวลาเราสู้ไปสักพักครับตัว monster เนี่ยจะขึ้นตัว เกาะเห็นไหมครับสีทองเนาะอันนี้คือเขาจะกันธาตุครับเพราะพูดง่ายๆก็คือตัวเกมเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ตัวละครที่เป็นธาตุที่ชนะหรือว่าตัวละครธาตุเดียวกันตลอด เราเลยต้องจัดทีมให้หลากหลายครับ แล้วก็ต้องใช้ตัวละครอื่นเพื่อต่อสู้เพื่อให้กันธาตุของ monster หายเนาะถ้ากันธาตุเขาหายปุ๊บเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวธาตุที่ชนะ
Can't do it without me.
เห็นไหมครับรอกันธาตุเขาจะหายแล้วแต่ว่าเราตีไปสักพักหนึ่งเขาก็จะกันธาตุเหมือนเดิม เวลาเราเล่นได้ที่ปุ๊บเราก็จะสามารถ ulti ได้ครับ นะบอสล้มแล้วก็ จัดการได้เลยครับ ระบบการต่อสู้เกมนี้ค่อนข้างจริงๆต้องบอกว่าเกมค่อนข้างตึงนะครับถ้าเราสู้กับ monster ระดับบอสเนี่ยเราต้องหลบเลยครับปล่อยระบบ auto ไม่ค่อยได้เพราะว่า bot จะไม่หลบ จะใช้ skill อย่างเดียวเนาะ เราต้องหลบเองครับ ยาวๆครับยาวๆ รวมๆระบบต่อสู้ก็แบบนี้ครับเห็นไหมครับตัวละครอื่นเนี่ยเวลาเราใช้ skill เขาได้ก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาที่หน้าตัวละครเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวละครหนึ่ง เริ่มเกมเขาก็จะใช้ตัวโล่วิ่งชน เราสั่งใช้ skill เขาได้ก็แล้วก็เรียกออกมาใช้ skill ครับ ก็จะมีพื้นที่การใช้ skill ของบอสนะแล้วก็ดูได้ครับ
I see you can't do it without me.
โอเคถ้าตัวละครตัวนั้นตายก็คือเราจะไม่สามารถใช้ตัวนั้นใน turn นี้ได้ครับเห็นไหมเขาขึ้นเกาะแล้วเราจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุ ที่เขากันครับ โอเค ก็จะตึงจริงๆถ้าด่านไหนเราสู้ไม่ไหวแล้วก็แนะนำให้ ชวนเพื่อนเล่นเป็น โหมดแบบรวมทีมครับเราจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะ โอเคสำหรับเราต่อสู้เสร็จเนี่ยก็จะมีของรางวัลเนอะเหมือนเกม RPG ทั่วไปครับก็คือเก็บของเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะไปที่รูปปั้นแล้วก็กดออกเกมนะกด F ตัวเกมเนี่ยก็จะมีสรุปของที่ได้ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับการต่อสู้เนาะ โอเคครับเรามาดูในระบบในเมืองเนาะระบบในเมืองเนี่ยก็จะมี NPC ต่างๆครับก็จะมี quest ที่เป็น quest รายวันเนาะจะเป็น quest สีฟ้าครับผมถ้าเป็น sub quest ก็คือ quest สีเขียวเนาะถ้าเป็นสีเหลืองก็คือ main quest ครับ ก็คือเหมือนเข้าใจค่อนข้างง่ายตามสีเลยครับและ NPC ของตัวในเมืองเนี่ยจะมีการทำอาหารแล้วก็จะมีตีบวกอาวุธ ซื้อของจิปาถะทั่วไป PVP ครับ อันนี้เห็นไหมเวลาเราเข้าใกล้ NPC ที่ทำอันนี้เป็นลานประลองก็คือ PVP เนาะอันนี้คือโซนผจญภัยครับ แล้วเราก็จะมีโซนทำอาหาร NPC ตัวนี้แล้วก็สามารถคุยเพื่อทำอาหารได้เกมนี้เราจะสามารถกินอาหารเพื่อเป็น buff ก่อนเข้าฉากต่อสู้ได้ครับก็คือพูดง่ายๆถ้าด่านไหนยากเนี่ยแล้วก็ buff อาหารนะที่ NPC ตัวนี้ได้ครับ
Oh, hello, Mr. Knight.
ก็จะมีปรุงอาหารด้วยตัวเอง ถ้าของเรามีเราก็สามารถกดสร้างได้เลยครับ โอเคอันนี้ก็คือระบบของทั่วไปผมคิดว่าเป็นเกม RPG ที่ไม่ได้มีความซับซ้อนนะและตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าของเกมนี้ครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ การตั้งค่าของเกมนี้หลักๆเลยก็คือผมเล่นใน Steam ก็จะมีการตั้งค่าค่อนข้างเยอะครับ สามารถเลือกได้หลายแบบแต่ผมถนัดแบบที่เป็นใช้เมาส์ด้วยเนาะ สามารถตั้งเป็นจอยก็ได้ครับส่วนกราฟิกก็แล้วแต่เครื่องที่ไหวเลยเสียงภาษานี่มีภาษาไทยครับ เสียงในเกมเนี่ยจะไม่มีเสียงภาษาไทยครับจะมีแค่เกาหลีเนาะ แล้วก็ญี่ปุ่นแต่ถ้าเป็นภาษานี่คือคิดว่าจะรองรับเกมเมอร์นี่น่าจะได้ทั่วโลกครับแล้วก็บัญชีครับ เราสามารถป้อนคูปองได้ครับเดี๋ยวผมได้คูปองมาเดี๋ยวผมไว้ในคอมเมนต์ให้แล้วก็สามารถกดที่ทางลัดเพื่อ เหมือนเข้าไปที่หน้าเว็บแล้วก็กรอกโค้ดคูปองเพื่อได้รับโค้ดเลยอันนี้คือการตั้งค่าของเกมเนาะแล้วก็จะมีลานประลองก็คือ PVP ครับก็คือเราจะสามารถเจอกับผู้เล่นอื่นได้ เอามาวัดฝีมือก็แนะนำว่า เราก็ต้องดูตัวละครเราสักนิดนึง ให้มีทุกธาตุครับผมมันก็จะเล่นได้ง่ายก็จะมี PP 1 1 2 2 3 3 ครับ
You can see how many crowns you don't forget.
Let's go. It's time.
โอเคครับระบบการต่อสู้ผมคิดว่าคล้ายกันเนาะก็อาจจะไม่ได้เล่นตรง PP ให้ดูเพราะว่ามันก็เหมือนกับการสู้กับ monster ครับแค่เป็นสู้กับผู้เล่นด้วยกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกาชาครับ กาชาของเกมนี้ ค่อนข้างแปลกนิดนึงครับเขามีหลายตู้มากเลยผมไม่แน่ใจว่า มันจะทำให้ rate ได้ค่อนข้างยากนะอันนี้ผมเปิดไปแล้ว เขาจะการันตีอยู่ที่50 โลครับผมเปิดไปแล้ว30 โลนะเหลืออีก20นะซึ่งตอนนี้มันลดอยู่ 20% เท่ากับว่าเราจะใช้เพชรสีฟ้าเนี่ยเปิดแค่8นะจาก10โอเคเดี๋ยวไปเปิดกาชาให้ดูครับ
Are you really going to try? Okay, I'm going.
นี่คือหน้าจอของการเปิดกาชาในเกมนี้ ครับ
Am I doing it right?
เปลี่ยนเป็นสายโหดแทนซะงั้น ดาวตกมาที่ฟ้าครับ ก็จะมีอาวุธ เนาะถ้ากาชาเกมนี้ถึงจะบอกเป็นตัวละครครับแต่ว่า จะไม่ได้ตัวละครเสมอไปเนาะ ถ้ากับตัวละครเกมนี้ค่อนข้างหายากนะครับแต่ว่าก็จะมีพวกตู้ที่ สุ่มตัวละครทั้งหมดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เข้าไปเปิด ก็เลยแนะนำว่าให้สุ่มตู้ที่เป็นตัวละครนะถ้าเรายังไม่อยากได้อาวุธอย่างอื่น เรามาดูระบบของการอัปเกรดตัวละครนะเป็นระบบของคู่กับเกม RPG แล้วก็คือกดที่รูปมุมขวามือบนครับเราจะเจอหน้าตัวละครเนาะมีการจัดระเบียบแล้วก็ทีมที่ใส่เราจะใส่ตัวละครได้ทั้งหมด4ตัวครับ สมมติเรากดที่ตัวนี้ครับมันก็จะมีคำสั่งเพิ่มเลเวลนะ ก็คืออัพเลเวลใช้หนังสือแล้วก็กระดาษ ครับเพิ่ม1เลเวลใช้ได้ 5,000 เนอะ status เพิ่มเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยแล้วก็ใช้เงิน500แล้วกดปุ๊บ แนว RPG ทั่วไปเลยครับก็คือเพิ่มเลเวลนะอุปกรณ์ก็จะมีอาวุธ แล้วก็แหวนนะเราสามารถกดติดตั้งด่วนได้ครับถ้าเรามีของที่ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเครื่องประดับที่ได้ในด่านเนาะโชคชะตาก็คือได้ตัวละครที่ซ้ำกันครับแล้วก็อัพตัวละครอัพ skill ได้ด้วยเห็นไหมครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถดู skill ตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมครับอันนี้คือโจมตีปกติของเขา อันนี้คือ skill แรกของเขา ก็คือตั้งโล่เนาะอันนี้เจตจำนงอันแรงกล้าคือพุ่ง น่าจะเรียกว่าชิวเชงหรือภาษาอังกฤษนี่ก็คือกลิ้งครับพูดง่ายๆเราสามารถดูท่าตัวละครจากตรงนี้ได้ครับ ก็จะมีเพิ่มเลเวลอุปกรณ์เนาะ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆที่ใส่ แล้วก็ตัวละครซ้ำก็มาอัพ ก็ในระบบของตัวละครผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนครับ เป็นพื้นฐานของ RPG ทั่วไปเนาะ อันนี้ก็คือเสื้อ tunic ก็คือเหมือนเสื้อตัวละครครับเราสามารถอัพเสื้อตัวละครเริ่มต้นได้ ก็จะใช้วัตถุดิบจากร้าน จิปาถะทั่วไปที่อยู่ในเมืองครับ โอเคแล้วก็สามารถเดินไปในเมืองเนี่ยสำรวจพื้นที่ได้ครับสำหรับเกมนี้จะมีระบบอีกระบบหนึ่งที่จะเรียกว่าเหมือน ไอดอลก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ฟาร์มตอนที่เราออฟไลน์นะ จะเรียกว่าฝันร้ายทางเข้าสู่ฝันร้ายครับก็กดได้เลย ตัวเกมเนี่ย จะเป็นเหมือนกับเวลาเราเข้าเกมใหม่จะโผล่ที่ห้องเราหรือฝันร้ายตัวนี้ตลอดครับ แล้วก็จะได้ของ จาก เหมือนเป็นฟาร์มอัตโนมัติให้เราเนาะ ก็จะมีตื่นจากความร้ายแล้วก็ เพิ่มเติมนิดนึงสมมติถ้าเราฆ่าบอสใน shuttle ต่างๆที่เป็นเนื้อเรื่องหลักครับก็จะมีบอสต่างๆขึ้นมาให้เราลองครับแล้วก็สามารถกำจัดบอสตัวนี้ได้ ก็จะใช้พลังงานตัวนี้ ด้านมุมขวาบนเนาะ สำหรับเกมผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็จะมีระบบค่อนข้างหลากหลายครับ PVP PVE เนาะแต่รวมๆขึ้นอยู่กับความชอบครับ ถ้าคนที่ชอบ แนว RPG แล้วก็เป็น Side Scrolling เนี่ย ผมคิดว่าเกมนี้เหมาะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าระดับความยากของเกมเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ไม่ได้เหมาะอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะ ถ้าพูดกันตามตรง แล้วก็กาชาเนี่ยมีหลายตู้ไม่แน่ใจว่า ทางค่ายนี้เขาต้องการแยกตู้ให้ชัดเจนหรือว่ายังไงเนาะ โอเค แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเล่นดูครับ แต่ถ้าไม่สนใจก็ดูคลิปนี้รีวิวก็น่าจะได้ข้อมูลเบื้องต้นนะว่าชอบไม่ชอบจะได้ไม่เสียเวลา ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม